มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อ โอ้ยผมก็ยุ่งอีกแล้วโอ้ยบ่ทัน หวีผมหวีเก้า เฮ็ดเวียกไร่เวียกสวนเอ้ยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตแปรงผมนิดนึงก่อน โอ้ย <coughs> มามา พี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมากิน เอาะหลาม เครือไม้ สะค่าน ใส่อันน่ะแมงจีเจียม ย่างแห้งๆจีเจียมแล้วก็มีหนังเด้ เอาะหลามนี่พี่น้อง คักๆเลย คักสุด โอ้คักอีหลีพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ <coughs> คักเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อ ข้าวเหนียวคือเก่า นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินอยู่แคมป์น้ำคือเก่าพี่น้องบ่อนเก่า อ่าพี่น้องสิว่าโอ้กินมากินแคมป์น้ำตลอด เพราะว่ามาอยู่แคมป์น้ำมันสงบจิตสงบใจพี่น้องเอ้ย สบายใจ หามาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะ มื้อนี้กิน นี่นี่จะเป็นเครือสิคาน เอาอยู่ป่านี่ มันจะออกเผ็ดๆนิดนึงพี่น้อง นี่กับอันแก้มก็ยังมีหมกถั่ว มีไข่แด่เนาะ เอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องมามา แซ่บๆนำกันมื้อนี้นะ โดนๆก็เฮ็ดเทื่อนึง บ่มีเวลาได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย สู้ซนไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อชาวยูทูบเบอร์เฮา ผู้ใดที่ผ่านได้เงินแล้วก็ดีใจนำ ผู้ใดที่ยังบ่ผ่านบ่มีรายรับ แล้วก็สู้ซนต่อไปเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ หามาบ่เว้าหลายอย่าห่าง เอาเรื่องเงินเรื่องคำแล้วมันสิเครียดเนาะ ก่อนจะกินข้าวก็ขอก๊อกเหล้าหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ บ่แม่นว่าเครียดกินเหล้าบ่แม่นเด้อพี่น้อง <coughs> บ่ส่งเสริมการกินเหล้าเนาะ เหล้านี่แก้ปัญหาเพียงแต่ชั่วคราวเนาะ แต่ว่าจะแก้ปัญหาระยะยาวนี่จะต้องใช้สติปัญญาและความคิด แม่นบ่พี่น้องเนาะ มามามา อนุญาตเด้อ กินน้อยเดียว ก๊อกเดียวพอกินข้าวแซ่บซื่อพี่น้อง อ้าย โอ้ย คักๆๆ มามาพี่น้อง <coughs> โอ้ย อนุญาตเด้อ โอ้ เข้ากันดีพี่น้อง หอมๆ เอาะจี่เจื้ยมนี่ <coughs> เอาะจี่เจื้ยมแห้ง มาเด้อ มาเด้อ อืม ฮ้อน อืม มีนกฮ้องพี่น้อง อืม นี่จะเป็นเครือเขาพี่น้อง <coughs> เครือสะค่าน กลิ่นมันจะเผ็ดแซ่บดี อืม เป็นคือเครือไม้ อืม อืม จับปากกิน อืม อืม โอ้ <coughs> คักเลย เผ็ดเผ็ดเผ็ดเด้ <coughs> เอาะใส่เคือสะค่านนี่ใส่ อ่า ผักชีผักชีลาวเนาะ ก็ผักบัว หมากแคนใส่ หัวบัวเนาะ นี่จะเป็นยอดหวาย เนาะ ยอดหวายยอดบุญ แซ่บ อืม เอาะใส่ อืม มันยังฮ้อนพี่น้อง ขออภัยนำ ฮ้อน <coughs> อืม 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 ขออภัย อืม อืม <coughs> ไข่นี่ก็แพงพี่น้องอยู่ลาวเฮา เขาเจ้ามาซื้อหน่วยหนึ่ง สามพัน กีบพี่น้อง โดนๆ กินเทื่อนึง บ่ได้กินตลอดดอกพี่น้อง อันที่เฮาซื้อซั่นซะ อืม อืม เป็นหวัดเป็นไอนิดนึง เมื่อวานเมื่อซืนนี่พี่น้อง ขออภัยนำเด้อ เสียงก็แหบๆ อืม กินแต่เปลือกมัน เคือสะค่านเนาะ เคือไม้น่ะ มันจะออกหวานๆ เผ็ดๆ กินข้าวตอนเช้าปกติข้าพเจ้านี่บ่อยากข้าวตอนเช้า แต่ว่าเห็นแนวแซ่บมันก็อยากหน่อยนึง ปกติตอนแลงข้าพเจ้านี่กินหลาย ตอนเช้านี่บ่ค่อยอยากข้าวเนาะ ยอดบุญ หวายเนาะ อยู่บ้านเฮาเอิ้นหวาย มันเป็น เป็นพุ่ม มีหนามน้อยๆ เนาะ มีนกฮ้องคักๆ โอ้ย แมงจี่เจื้ยม <coughs> อย่างแห้งๆ ว่าฟักเฮ็ดมุ่นแล้วเนาะ ແລ້ວກໍສູ້ຊົນเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่กำลังเฮ็ด <coughs> ช่อง YouTube เป็นยูทูบเบอร์ สู้ซนไปนำกัน ท้อได้แต่ว่าบ่ให้ถอย ค่อยเฮ็ดค่อยไป บ่ให้ตั้งความหวังสูง เร่งตัวเอง บังคับตัวเองให้มันได้เงิน ค่อยเฮ็ดค่อยไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ เอา เอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ฝากติดตาม เป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าแน่เนาะ จะได้สู้ไปนำกันพี่น้อง ผู้ที่ผ่านแล้วได้เงินได้รายรับแล้วก็ดีใจนำเด้อพี่น้อง ผู้ที่ยังบ่ผ่านก็สู้ๆ ต่อไปเนาะ มาฮอดนี้ขอขอบใจเด้อ